อัปเดตการใช้งานแอปเทรดบนมือถือนะก็จะเป็นแอปพลิเคชัน MT5 นั่นเองนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานพื้นฐานนะครับการ Log-in การตีเส้นกราฟการปรับแต่งสีกราฟการซื้อทองคำขายทองคำใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตปี 2025 นี้เลยนะครับส่วนการเปิดบัญชีเทรดนะครับการเปิดพอร์ตลงทุน คือมันจะต้องใช้บัญชีเทรดด้วยนะเพื่อนจะต้องมีโบรกเกอร์ที่ต้องใช้ก่อนนะครับมันถึงจะใช้ MT5 ได้ดังนั้นถ้าใครยังไม่ถึงขั้นตอนนี้สามารถย้อนไปดู part 1คลิปที่แล้วได้นะครับผมแชร์วิธีการเปิดบัญชีเทรดแล้วก็ Log-in เข้าสู่ MT5 ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาได้เลยครับส่วนคลิปนี้ไปเรียนรู้การใช้งานพื้นฐานของแอป MT5 บนมือถือปี 2025 กันครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกการติดตามของ Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับก็จะมีรายการไลฟ์สดตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำนะครับใครอยากจะได้เนื้อหาการลงทุนใครอยากได้มุมมองการเทรดทองคำนะครับสามารถติดตามรับชมไลฟ์สดได้เลยส่วนใครที่จะอยากศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มต้นนะครับก็จะมีคอร์สเรียนสำหรับผู้เริ่มต้นด้วยแล้วก็ใครที่มีพื้นฐานมาแล้วบ้างนะครับสามารถลุยเทรดห้อง VIP ได้เลยสแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อนๆสอบถามข้อมูลได้เลยครับส่วนใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถสแกน QR Code บนหน้าจอเปิดบัญชีเทรดได้เลยหรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วผมแชร์วิธีการเปิดบัญชีรายละเอียดยิบเลยนะครับย้อนกลับไปดูได้เลยครับสำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการใช้งานแอปอันนี้เลยนะ MT5 MetaTrader นะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้หลักๆนะครับก็จะมีการ Log-in เข้าสู่ MT5 ในมือถือนะผมจะเน้นในมือถือนะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เทรดในมือถือกันเนาะถ้าในคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆผมเคยทำคลิปไว้แล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อย่างที่2ครับ MT5 มีอะไรให้ใช้งานบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งสีกราฟ เมนูต่างๆมีอะไรบ้างนะครับการถอนเงินมันต้องถอนตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับการดูกำไรขาดทุนนะดูตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างที่3ครับไปดูการปรับแต่งตั้งค่ากราฟกันนะครับคือหลักๆกราฟบางคนก็อาจจะเป็นสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอะไรก็ว่าไปเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเป็นสีน้ำเงินขาวนะครับผมชอบแบบนี้ไม่ว่าชอบแบบไหนก็มันเปลี่ยนสีได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะอย่างที่4ครับคือวิธีการกดเทรด buy เทรด sell นะก็จะเป็นขั้นตอนพื้นฐานเลยนะครับ อย่างที่5ครับก็คือลองกดดูนะครับลองกดเทรดดูเลยแล้วก็ดูกำไรขาดทุนมันดูตรงไหนนะครับมันยากไหมเดี๋ยว5ขั้นตอนนี้คือเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่สุดแล้วส่วนที่เหลือคือเป็นเรื่องระบบเทรดแล้วเพื่อจะเทรดยังไงซื้อตรงไหนขายตรงไหนดูแนวรับแนวต้านยังไงอันเนี้ยต้องไปเรียนรู้ในคอร์สเรียนอีกทีหนึ่งนะครับใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนแรกกันเดีกว่าครับเพื่อนๆก็ดูบนหน้าจอ ตรงขวามือเพื่อนได้เลยนะครับ สำหรับแอปที่จะต้องใช้งานนะหลักๆที่จำเป็นเลยนะครับมันก็จะมีแอปฝากเงินถอนเงินเนาะเพื่อใช้โบรกอะไรนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้ HFM นะผมก็อยากจะให้ใช้โบรกเดียวกันนะครับเวลาเกิดปัญหาอะไรเนี่ยผมจะได้แนะนำได้นะครับก็จะมี HFM นี่แหละแอปนี้ก็โหลดใน App Store แล้วก็ใน Android ก็โหลดในแอปเขาได้เลยนะครับใช้สำหรับฝากเงินถอนเงินจริงๆกดซื้อกดขายก็ได้ถ้ากดซื้อกดขายจริงๆผมแนะนำมาใช้ MT5 ดีกว่านะครับ แล้วก็จะมี TradingView ด้วยเพื่อนๆจะใช้ในการวิเคราะห์กราฟดูกราฟได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็โหลดตามผมได้เลยนะก็จะมีแอปดูข่าว investing.com ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ Discord ก็จะเป็นห้องแชทไว้คุยส่วนตัวกันนะครับ หลักๆการใช้งานจะมีอยู่เมนูด้านล่างเลยนะเมนูด้านล่างนี้นะครับมี5เมนูมี Setting นะครับ Setting มี History History ก็จะเป็นประวัติการลงทุนนะครับมี Trade เนี่ยหน้าเทรดมันก็จะโชว์เรื่องเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะSetting ก็จะเป็นหน้านี้นะครับเอาไว้ Log-in นะเนี่ยถ้าจะ Log-in Account ใหม่ก็กด New Account ได้เลยนะครับ จริงๆมันเปลี่ยนภาษาได้อยู่นะเนี่ยเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เป็นภาษาไทยน่าจะมีภาษาไทยอยู่นะนี่ครับกดเลือกภาษาไทยได้เลย นะครับ ทีนี้เราต้องปิดแอปไปก่อนแล้วก็เปิดเข้าใหม่ นะครับใช้ภาษาไทยได้นะเพื่อนเปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้ได้นะครับเนื้อหาถัดไปครับก็ไปดูตรงนี้ครับเมนูราคา ราคานี้มันก็จะเป็นสินทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคู่เงินทองคำคริปโตหุ้นนะครับมีเยอะแยะมากมายเพื่อนๆมา search ตรงรูปเครื่องหมายค้นหาได้เลยนะกดแตะไปครับ พอกดแตะไปมันจะมีสินทรัพย์ให้เทรดเยอะเลยนะมี forex นะครับมี60 คู่เลย มี Metals นะครับก็คือพวกทองคำ Indices ก็คือดัชนีอย่างเช่น S&P 500 นะครับ Commodities ก็คือสินค้าโภคภัณฑ์นะครับมี Bonds นะครับพันธบัตรรัฐบาลมีหุ้น มีกองทุนมีคริปโตเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นบัญชีนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีโปรนะ ถ้าเปิดบัญชีโปรนะครับเพื่อนๆต้องมาเลือกที่เป็นคำว่าโปรอยู่ข้างหลังนะเนี่ย ต้องมาเลือกคำว่าโปรอยู่ข้างหลังเห็นไหมครับ จะไปเลือกตรงนี้ไม่ได้นะต้องเลือกคำว่าโปรอยู่ข้างหลังนะ ไม่งั้นกดเทรดไม่ได้นะครับ ถ้าใครใช้บัญชีเซนมันจะขึ้นคำว่าเซนอยู่ด้านหลังนะครับมันจะขึ้นคำว่าเซนอยู่ด้านหลังให้เลือกตรงนั้นแทนนะครับ อย่างเช่น Forex CFD Pro เนี่ยมันจะต่างกันนะอันนี้กับอันนี้นะครับจะต่างกันดังนั้นให้เลือกด้านล่างนะครับมันจะเป็นบัญชีที่เป็นค่า spread ของบัญชีนั้นนะครับ spread มันจะต่ำกว่าก็กดเลือกไปนะครับเนี่ยมันจะขึ้นตัว R อยู่ด้านหลังนะครับให้สังเกตดีๆเนี่ยตัว R มันจะอยู่หลังคู่เงินให้เลือกการเทรดคู่เงินนั้นนะครับ อย่างเช่นผมจะเทรด ค่าเงิน EUR USD เพื่อนๆก็กดเลือกครับในวงกลมกดเลือกไป กดเลือกเนี่ยมันจะเป็นติ๊กถูกจากนั้นก็ไปกด แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยก็เสร็จแล้ว จากนั้นมันก็จะมาขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ครับเนี่ยมาขึ้นด้านล่างแล้วเดี๋ยวผมขอลบอื่นๆค่าเงินออกก่อนนะครับถ้าไม่ใช้เนาะกดลูกศรด้านบนครับแล้วก็กดลบให้หมดเลยเนี่ยติ๊กถูกออกให้หมด เนี่ยเอาออกให้หมดครับ แล้วก็กดถังขยะด้านบนเนาะสีแดงตรงนี้นะครับอันนี้คือลบออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้นี่ครับ ถ้าจะเทรดทองคำนะเดี๋ยวผมลบทองคำออกก่อนนะถ้าจะเทรดทองถ้าใครเปิดมาแล้วไม่เจอทองมาเลือกตรงที่ค้นหานะครับมาค้นหาจากนั้นมาเลือก Metal กับ Energy นะครับกดแตะไปเลยจากนั้นอยู่ที่ Spot นะครับเลือกที่ Spot เพื่อนๆเห็นไหม Gold and Silver CFD Pro นะครับให้เลือกอันนี้นะเลือกที่มี Pro อยู่ด้านหลังส่วนใครใช้บัญชีเซนจะมีคำว่าเซนอยู่ด้านหลังนะครับกดเลือกไปนะครับก็จะเจอ XAU USD R นะครับมันจะมี R อยู่ด้านหลังด้วยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับกดยกเลิกไปเลย เนี่ยครับแค่นี้ก็มาอยู่ตรงนี้ละเพื่อนๆก็ดู spread นะ spread ก็ดูได้ตรงนี้นะครับเนี่ยเลข20กับ51นะครับทองคำ spread จะอยู่ที่ประมาณ19นะครับประมาณ19 20แล้วแต่ช่วงสภาวะตลาดนะครับ อย่างหน้าด้านล่างนี้ก็จะเป็นแค่เอาไว้เลือกค่าเงินเลือกสินทรัพย์ที่เพื่อนๆจะลงทุนนะอย่างถ้าเพื่อนๆจะเทรดค่าเงิน GBP JPY เนาะ GJ ครับ GBP JPY เพื่อนๆก็ไปตรงค้นหาจะกดพิมพ์มาก็ได้นะครับ กดพิมพ์ไปได้เลย GBP JPY เนี่ยก็เลือกที่มันเป็น R อยู่ด้านหลังก็พอนะครับต่อไปเมนูอย่างถัดไปครับก็จะเป็นกราฟละด้านล่างนะเมนูที่2นะครับ กราฟตรงนี้จะค่อนข้างรายละเอียดหน่อยนะ ซึ่งสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับคือเอาเรื่องของหน้ากราฟก่อนใครที่เพิ่งโหลดมาเนี่ยหน้าตากราฟมันจะแบบแปลกมากนะมันจะมีทั้ง indicator อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับมันจะแบบแปลกๆอ่ะ ซึ่งวิธีการตั้งค่านะครับเพื่อนๆก็ต้องแตะหน้าจอ1ครั้งนะครับแล้วก็มาเลือกการตั้งค่าครับ เลือกการตั้งค่า ซึ่งการตั้งค่า ถ้าจะให้ มันเป็นคลีนๆแบบนี้ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าเพื่อนๆโหลดมาครั้งแรกมันจะเป็นตารางเป็นช่องหมากรุกอะนะครับมันจะแบบดูยากมากอะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆโหลดมาครั้งแรกนะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคือมันจะดูยากมากนะครับดังนั้นวิธีลบไอ้ตารางพวกนี้ออกเพื่อนๆจะต้อง ลบเส้นแบ่งเวลานะครับอย่างแรกนะอย่างที่2คือต้องลบเส้นพื้นหลังหรือว่ากริดนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการคือแตะหน้าจอ1ครั้งแล้วก็มาเลือกการตั้งค่าครับ การตั้งค่าเสร็จทีนี้สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องลบนะคือลบตัวแบ่งเวลาออกนะครับ ลบ volume ออกด้วยเพราะจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับจากนั้นครับก็มาเลื่อนมาด้านล่างครับคือเพื่อนๆทำตามได้เลยนะเนี่ยอันไหนมันเปิดปิดอยู่ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะต้องเปิดนะคือเส้นราคา ARK นะครับมันคือราคาที่เราจะซื้อนะอย่างเช่นราคาทอง 2,500 ดอลลาร์ เพื่อนๆจะได้ราคา ARK อยู่ที่ 2,502 ดอลลาร์นะครับมันจะบวกมา2หรือบวกมา1ซึ่งไอ้ที่มันบวกมามันเป็นเพราะเรื่องของ spread นะครับ spread มันจะบวกมาสักหน่อยนึงนะเพื่อนๆต้องเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดไว้นะครับคำสั่งซื้อขายเปิดไว้สถานะการซื้อขายเปิดไว้ระดับ SLTP เปิดไว้นะครับโหลดข้อมูลกราฟล่วงหน้าโหลดไว้นะครับเปิดไว้เลยนะครับประวัติการเทรดก็เปิดไว้ก็ได้แต่ถ้ามันรกก็ปิดไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทำตามผมเลยนะอันนี้ก็เปิดไว้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปไปที่สีครับ ถ้าเพื่อนๆจะลบไอ้เส้นที่มันเยอะแยะ เพื่อนๆไปที่เส้นตารางครับ ปรับไปเส้นตารางเนี่ยเป็นสีดำครับให้มันเป็นสีกลมกลืนกันนะปรับเป็นสีดำนะ กลายเป็นสีดำแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปดูครับ เนี่ยเส้นตารางหายไปแล้วเห็นไหมนะครับแต่ถ้าใครเป็นหน้าจอสีขาวนะพื้นหลังสีขาวนะครับก็เปลี่ยนเส้นตารางให้มันเป็นสีขาวแค่นั้นเองนะจะได้กลมกลืนกันนะครับ จากนั้นครับถ้าจะเปลี่ยนสีกราฟ แท่งเทียนเนี่ยปกติเพื่อนๆก็จะถนัดกับแท่งสีเขียวแล้วก็สีแดงถูกไหมเพื่อนๆก็ตั้งค่าได้นะครับเนี่ยมาการตั้งค่าครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีได้เลยนะ ถ้าจะเปลี่ยนแท่งขาขึ้นเนาะเขาเรียกว่าแท่ง bullish นะครับแท่งขาขึ้นจะต้องเป็นสีเขียวเนาะก็จะมีแท่งราคาขึ้น แท่งเทียนขึ้นเพื่อนๆต้องเปลี่ยน2จุดนะครับ เปลี่ยนแท่งราคาขึ้นครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว นะครับแท่งเทียนขึ้นขึ้นกับขึ้นเนี่ยให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ขึ้นกับขึ้นให้เป็นสีเขียวจากนั้นแท่งราคาลงนะครับลงกับลงก็เปลี่ยนเป็นสีแดงครับ หลายคนถนัดสีแดงเนาะ ลงก็เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับเนี่ยแค่นี้ก็เปลี่ยนได้แล้วครับแค่นี้ก็เปลี่ยนได้แล้วจากนั้นก็กลับไปดูครับย้อนกลับไปดูด้านบนเลย ลูกศรกดกลับนะ นี่ครับแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แท่งเทียน สีเขียวกับสีแดงเนาะเนี่ยหลายคนก็ถนัดแท่งแบบนี้กันนะครับ เนี่ยเพียงแค่นี้ก็ปรับ ตั้งค่าสีกราฟได้แล้วนะครับก็ไม่ยากเลยนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆที่โหลด MT5 มาอย่างแรกเนี่ยช่วงแรกเนี่ย คือกราฟมันจะติดกับ มันจะค่อนข้างติดกับชิดด้านขวาจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเนี่ยกราฟมันจะติดเห็นไหมครับมันจะติดด้านขวามากนะครับคือมันเลื่อนไปข้างหน้าไม่ได้เห็นไหมดังนั้นเพื่อนๆสามารถเลื่อนให้กราฟมันมีช่องว่างด้านขวาได้นะครับซึ่งวิธีการก็คือเพื่อนๆเห็นสามเหลี่ยมด้านล่างไหม สามเหลี่ยมตรงเนี้ย นะครับสังเกตตรงนี้นะเนี่ยสามเหลี่ยมตรงสีฟ้าๆตรงนี้นะครับให้แตะตรงนั้นค้างไว้ครับ แล้วก็ลากครับ นี่แตะค้างไว้นะให้โดนตรงสามเหลี่ยมตรงนั้นนะครับแล้วก็ค้างไว้แล้วก็ลากมาเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะมีช่องว่างเหลือให้เราวิเคราะห์ได้แล้วแค่นั้นเลยครับประมาณนี้เลย แต่ถ้ากราฟส่วนกลับมาตรงที่กราฟเนาะ ถ้ากราฟอยากจะย้อนไปดูด้านหลังแล้วกราฟมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสูงเกินอ่ะมันเป็นแบบ ถ้าจะปรับให้มัน อย่างเงี้ย เนี่ยปรับอย่างเงี้ย วิธีการคือเพื่อนๆมาเลื่อนตรงนี้ครับมาตรงตัวเลขนะก็แตะค้างลากขึ้นลากลงได้นะครับเนี่ยแตะค้างลากขึ้นลากลงได้ มันก็จะแบบยืดได้นะยืดหดได้นั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆของกราฟนั่นเองเปลี่ยนสีกราฟเอยนะครับการปรับตั้งค่าให้มีพื้นที่ช่องว่างการวิเคราะห์จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตรงกราฟจะมีเมนูเยอะมากนะ แล้วก็ขยับไปดูด้านบนกันครับ ด้านบนนี้มันก็จะมีในเรื่องของ time frame นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องหมายที่เป็นจุดตรงเนี้ย อันแรกเนี่ย ตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นสามารถใช้วัดจุดได้นะครับ วัดระยะทำกำไร วัดระยะจุดได้ ซึ่งวิธีการนะ เพื่อนๆก็ไปกดแตะนะครับ กดแตะเหมือนเป้ายิงปืนนะครับ กดแตะไปมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราอยากจะวัดว่า เอ้ย ไอ้แท่งเทียนแท่งเนี้ยมันกี่จุดนะครับ หรือว่าจากราคาตรงเนี้ยขึ้นไปด้านบนมันกี่จุด ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไอ้ตรงจุดเป้ายิงปืนตรงนี้มาวางตรงนี้ แล้วก็กดแตะหน้าจอ1ครั้งครับ เพื่อนๆก็ลากขึ้นไป เนี่ย ลากขึ้นไปเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นตัวเลขไหมเนี่ย ตัวเลข 1,404 จุด มันคือตัวเลขระยะของกราฟนั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็บวก 0.42% นะ เพื่อนๆก็สามารถวัดระยะการทำกำไรได้ วัดระยะ stop loss ได้นะครับ ส่วนถ้าจะลบเพื่อนๆก็ไปแตะตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะ แตะเป้าราคาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็หายไปแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะกด sell ตรงนี้ อันนี้จะเป็นยกตัวอย่างเนาะนะครับ แล้วเราอยากรู้เรื่อง stop loss อะ stop loss เราจะวัดได้ยังไง เพื่อนๆก็แตะตรงเป้าราคาเหมือนเดิมนะ เป้ายิงปืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาแตะตรงราคาที่เราจะเข้า กดแตะไป stop loss วางเหนือตรงนี้ เห็นไหม เราก็จะรู้แล้วว่าระยะกี่จุด เห็นไหมครับ 545 จุดนั่นเองนะครับ เนี่ยก็คือวิธีการใช้งานในเป้ายิงปืนตรงนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปตรงกลางครับ มันคือ indicator ครับ คือ indicator เนี่ยจริงๆผมไม่ได้ใช้นะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆจะใช้จริงๆ สามารถมาตรงตัว F นี้นะครับ กดเลือกตัว F มันจะเป็นหน้าต่างหลักนะครับ ก็กดหน้าต่างหลักได้เลย ซึ่งหน้าต่างหลักเนี่ย มันจะไปขึ้นตรงไหน มันก็จะมาขึ้นตรงกราฟตรงนี้ครับ ตรงกราฟเดียวกับแท่งเทียนเลยนะ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างเนาะ ก็คือ Indicator EMA แล้วกันนะ เพื่อนๆก็คุ้น EMA กัน หรือว่า Moving Average นะครับ Moving Average ครับ ก็กดแตะไป ก็ตั้งค่าตามนั้นเลยนะ เพื่อนตั้งค่าใช้ค่าอะไรก็ตั้งตามนั้นนะครับ เปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นเลยครับ เดี๋ยวมันจะมาขึ้นตรงนี้ไหมครับ เส้น EMA มาแล้วนะครับ พอกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยากจะลบล่ะ ก็กดตรงตัว F ครับ ถ้าอยากจะลบเพื่อนๆก็มา moving average แล้วก็มาตรงที่ลูกศรไปทางขวาครับ กดเลื่อนไปทางขวานะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นคำว่าลบนะ กดค้างแล้วเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เลื่อนไปทางซ้ายนะ แล้วก็กดลบได้เลย แค่นี้ก็ลบได้แล้วนะครับ หรือว่า Bollinger Band นะครับ ก็เนี่ยมันจะมาขึ้นบนหน้าต่างตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าอยากจะเอา RSI มาใช้นะครับ ก็ไปที่ตัว F เหมือนเดิม แล้วก็กดหน้าต่างหลัก แล้วก็เลื่อนหาเลยครับ RSI อยู่ตรงไหนนะครับ RSI เนี่ยครับ RSI นะ ก็กดมาเลยนะครับ กดเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวมันก็จะมาขึ้นด้านล่างนะครับ หน้าต่างหลักเนี่ยมันคือหน้าต่างที่มีกราฟด้วย อันนี้เขาเรียกว่าหน้าต่างรองนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่ตัว F ครับ เห็นไหม มันจะเป็นหน้าต่างที่เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ หน้าต่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อไปถ้าจะสมมติว่าไอ้ indicator ตรงเนี้ย มันกินพื้นที่กราฟเยอะเกินสามารถปรับได้นะครับก็กดแตะตรง indicator ตรงนี้นะครับกดค้างตรงเส้นนี้ครับเนี่ยเส้นแบ่งนะกดค้างไว้ แล้วก็ลากลงมาครับ แตะให้โดนก็พอ อันนี้ครับลากลงมาได้เห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้มันก็จะเพิ่มระยะเพิ่มช่องว่างให้วิเคราะห์กราฟได้แล้วนะครับแล้วก็กดแตะหน้าจอนะครับเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วส่วนถ้าจะลบ indicator ออกนะครับก็ไปเหมือนเดิมนะครับไปตัว F แล้วก็เหมือนเดิมเลื่อนไปทางซ้าย กดลบครับเลื่อนไปทางซ้ายแล้วก็กดลบ แค่นั้นเลยเพียงแค่นี้ก็สามารถใช้ indicator ได้แล้วนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ขอไม่ลงรายละเอียดเนาะมันก็ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนใช้ indicator ไหมถ้าใช้ก็สามารถเรียนรู้การใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีการใช้งานเหมือนกันเลยนะส่วน Fibo อยู่ตรงไหนนะครับ Fibo ก็จะอยู่ในนี้ จะอยู่อันที่3นะครับรูปที่มีวงกลมสามเหลี่ยมนะ มาตรงนี้ครับนี่ Fibo จะอยู่ตรงนี้ครับ Fibo จะเป็นอันนี้นะใครที่ใช้ Fibo นะครับ ก็สามารถลากกลางใช้งานได้เลยนะครับประมาณนี้เลยผมก็จะไม่สอนวิธีใช้นะเพื่อนๆก็ไปหาดูได้เลยนะครับส่วนวิธีจะลบก็กดแตะค้างครับ แตะที่ indicator นะเนี่ย แตะตรงที่มีจุดนะครับเนี่ยมีจุดเห็นไหมครับมีจุด3จุดแตะตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็กดลบได้เลย ประมาณนั้นนะครับ ส่วนถ้าจะตีเส้นใช้เส้น trend line ต่างๆก็มาที่3ได้เลยนะครับ เนี่ยครับก็จะมีการใช้งานเนี่ยเส้นแนวนอนนะครับ กดแตะ เนี่ย สามารถลากเลื่อนได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสีก็กด เส้นค้างไว้นะครับแล้วก็มาเลือกคุณสมบัตินะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสีตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเปลี่ยนสีตรงนี้ได้เลยประมาณนั้นนะครับ ส่วนถ้าจะลบก็แตะค้างครับ ก็กดลบได้เลยถ้าจะคัดลอกก็กดคัดลอกได้นะครับมันจะขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งก็กดลากได้นะครับประมาณนี้เลยนะ ส่วนถ้ามันเยอะเกินนะครับเส้น indicator มันเยอะแยะมากมายรุงรังขี้เกียจลบ กดทีละตัวก็มาที่ตรงนี้ครับ มาที่ด้านบนนะครับที่มีวงกลมสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็มาลบตรงนี้ได้นะครับเนี่ย เลื่อนสไลด์ซ้ายนะครับ กดลบได้เลยหรือว่าจะลบถังขยะตรงนี้ทั้งหมดก็ได้นะครับลบทั้งหมดเลย เพียงแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ก็จะมีเยอะเลยนั้นเพื่อนมีเยอะเลยนะครับเส้นแนวนอนเส้นแนวเฉียงนะครับมีลูกศรมีวงกลมสี่เหลี่ยมก็มีส่วนใหญ่ถ้าผมใช้แนวรับแนวต้านเนาะผมก็จะใช้แบบนี้นะครับเนี่ย ผมจะใช้แบบตีโซนอย่างนี้แทนนะครับเนี่ยผมจะเป็นแนวนี้แทน ประมาณนี้เลยนะครับถ้าจะเปลี่ยนสีก็แตะค้างครับ แล้วก็กดเลือกคุณสมบัติแล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยด้านล่างนี้นะครับนี่ ประมาณตรงนี้เลยเนาะเปลี่ยนสีได้เลยแต่ผมแนะนำให้ใช้สีน้ำเงินเข้มนะครับมันจะเห็นชัดกว่านะครับประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนที่เหลือมันมีอะไรอีกไหมนะครับจริงๆวัตถุมันจะเรียกว่าวัตถุนั้นเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีสี่เหลี่ยมเส้นแนวนอน คือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีข้อความมาจะเพิ่มข้อความก็ไม่ค่อยได้เพิ่มหรอก นะครับ เนี่ยมันก็จะมีเยอะนะครับเส้น trend line ก็มีเนี่ยเส้น trend line ก็ตีเส้นได้นะครับลากไปไหนก็ได้นะครับจะกดลบก็กดค้างกดลบได้เลยนะครับ เนี่ยจริงๆมีให้ใช้เยอะนะ ฟิโบนัชชี Elliott Wave ก็มีนะครับ เยอะเลยนะ เพื่อนๆก็เลือกลองใช้ดูนะครับ ใช้ดูได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับ 3 พื้นฐานตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้านี้มีอีก 2 อย่างที่เพื่อนจะต้องรู้นะครับ คือด้านขวาสุดนะครับ อ้าวคำสั่งกดเทรดอยู่ตรงไหนล่ะ คือมันจะไม่มีคำสั่งกดเทรด เพื่อนๆต้องไปกดด้านบนขวาสุด เพื่อนๆเห็นสี่เหลี่ยมไหมที่มีสีแดงกับสีน้ำเงินน่ะ ไปกดตรงนั้นครับ นี่ มันจะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ คำสั่ง sell คำสั่ง buy นะครับ ส่วนตรงกลางคือ lot size lot size คืออะไรวะ lot size คือมันจะเป็นขนาดสัญญาซื้อขายครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆต้องไปเรียนรู้อีก ซึ่งผมมีสอนในเนื้อหาพื้นฐานนะครับ เพื่อนๆต้องไปเรียนรู้ก่อนนะ ไม่งั้นมันจะงงนะครับ เปิดหลอตผิดเนี่ยเพื่อนๆเสียเงินเป็นร้อยเหรียญ เสียเงินล้างพอร์ตไปเลยก็มีนะครับ เงินหายไปหมดแน่นอน ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจการเปิด lot size ที่ดีนะครับ ไปเรียนรู้หาความรู้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น order sell order buy นะครับ ถ้าเราจะ sell เราก็กด sell ได้เลย กด sell ไปเลย ตอนนี้มันตลาดปิดนะครับ ผมขอดูตลาดคริปโตก่อนนะ คริปโตน่าจะเปิดอยู่มั้ง เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ อย่างเช่นเนี่ย ถ้าเราจะกด sell เราก็คือมันก็ต้องผ่านการขั้นตอนการหาความรู้ระบบเทรดมาแล้วนะ เราถึงจะรู้ว่า sell ตรงนี้ปลอดภัย sell ตรงนี้จะได้กำไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะกด sell จริงๆนะครับ ก็กดได้เลยนะครับ มันถ้ากดครั้งแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเปิดตรงนี้แล้วก็กดสีฟ้ายอมรับได้เลยนะครับ ก็กด sell ได้เลย เห็นไหมครับคำสั่ง sell ก็จะขึ้นนะครับ เนี่ย sell 0.01 จากนั้นถ้าเราจะตั้ง stop loss TP ล่ะทำยังไงนะครับ stop loss TP มันจะเป็นคำสั่งในการจุดตัดขาดทุนนะ ถ้าสมมติว่ากราฟมันไม่ได้ไปตามที่เราต้องการนะครับ กราฟมันสวนทางแล้วเราขาดทุนน่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากราฟมันจะพุ่งไปเลยเราขาดทุนหนักเงี้ย ซึ่งมันมีฟังก์ชันการตั้ง stop loss อยู่ stop loss คือเป็นจุดตัดขาดทุนให้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งได้โดยการแตะเส้นออเดอร์ตรงนี้ครับเนี่ย แตะเส้นออเดอร์นี้ sell ใช่ไหมกดแตะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า SL อยู่นะครับ ก็กดแตะที่ SL เพื่อนๆก็เลื่อนขึ้นเลยครับ เลื่อนไปเลยเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหม SL เห็นไหมครับ บอกกำไรขาดทุนด้วยนะเนี่ย บอกขาดทุนด้วยนะครับเนี่ยลบ 7.8 ดอลลาร์เห็นไหมครับจำนวนจุดก็ประมาณ700 กว่าจุดนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาเนี่ยสามารถตั้งได้เลยนะครับเนี่ยเลื่อนมาจุดที่สมเหตุสมผลเนาะเพื่อนๆก็เทรดตามระบบตัวเองนะครับ สมมติว่าผมจะตั้งตรงนี้นะครับ ผมก็วางตรงนี้เลยนะ ส่วน TP นะครับก็กดแตะที่ TP ครับ กดแตะ TP ปั๊บ สมมติ TP ผมจะตั้งที่ปลายไส้ตรงนี้ ตามระบบเนาะอาจจะเทรดประมาณนี้นะครับ ตั้งที่ปลายไส้ นะครับ พอเสร็จแล้วนะ เรารู้จุด SL จุดตัดขาดทุน แล้วก็ TP คือ Take Profit นะครับ จุดทำกำไรของเรา พอได้แล้วเราก็มากดลูกศรถัดไปครับ ถัดไปคือตรงนี้ กดถัดไป แล้วก็กดปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่เพียงแค่นี้ก็สามารถตั้ง SL และ TP ได้แล้วนะ เพียงแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ นะส่วน Order Buy เป็นเหมือนกันเลยครับ Order Buy ก็ตั้ง SLTP เหมือนกัน ถ้าฝั่ง Sell SL ก็ต้องอยู่ด้านบนเนาะ นะครับ เพราะว่าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะลงไง ถ้ากราฟขึ้นคือขาดทุนนะ ถ้าเราเทรดฝั่ง sell นะครับ ดังนั้น Stop Loss ก็ต้องตั้งด้านบน กำไรก็ต้องเก็บด้านล่างนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปครับ เพื่อนๆเห็นไอ้วงกลมนี้ไหม ไอ้วงกลมเนี้ย มันคือ pending order ครับ pending order คืออะไร มันคือการที่เราตั้งราคาซื้ออัตโนมัติ หรือตั้งราคาขายอัตโนมัติ อย่างเช่นเรามองว่ากราฟตรงเนี้ยมันจะลงในอนาคตแน่ๆครับ เราสามารถตั้งซื้อขายอัตโนมัติได้ เพื่อนๆก็ไปกดคลิกด้านบนเลยครับ เนี่ยมันจะเป็นออเดอร์มาแบบนี้ สมมติว่า เราคาดการณ์แล้วว่า Bitcoin มันน่าจะลงแน่ๆนะครับ เราจะต้องใช้คำสั่ง pending ที่ชื่อว่า sell stop เพื่อนๆก็ไปกดที่ตรงนี้ครับ sell stop นะ ปั๊บ เห็นไหมครับ เป็น sell stop แล้ว ถ้ากราฟมันลงมา แตะเส้นแดงนี้นะครับ แล้วมันลงต่อเราจะได้กำไรนะครับ เพื่อนๆสามารถตั้ง SLTP ได้เหมือนกันเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าสมมติว่ากราฟมันจะขึ้น เรามองแล้วว่าในอนาคตมันจะขึ้นแน่ๆ เราสามารถ วาง pending buy stop ได้นะครับ buy stop คือเวลากราฟเนี่ยมันดันขึ้นมานั่นเพื่อน แล้วมันชนเส้นสีน้ำเงิน แล้วมันขึ้นต่อเราจะได้กำไรครับ จากนั้นเราก็ตั้ง SLTP ตามระบบได้เลย นะครับ พอจะตั้งนะครับก็ไปกดลูกศรถัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดส่งได้เลย ตรง pending order เนี่ยผมก็จะขอไม่ลงรายละเอียดนั้นเพื่อน เพราะว่าจริงๆแล้วมันแล้วแต่ระบบนะ ถ้าระบบผมเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องใช้ pending order นะครับ มันต้องกดมืออย่างเดียวนะครับ ต้องกดซื้อกดขายเนี่ย กดด้วยมือจะไม่สามารถแบบตั้ง pending อัตโนมัติไว้ได้นะครับ มันจะต้องดูดอยู่แบบว่าอยู่หน้ากราฟตลอดเวลา สังเกตพฤติกรรมมันตลอดเวลานั่นเองนะครับ หน้าตาตรงนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างสุดท้ายจะมี time frame เรื่อง time frame เนี่ยก็กดตรง M15 นะครับ จริงๆมันมี time frame เยอะมากนะ M30 H1 H4 ถามว่ามันคืออะไร โอ้ ผมใช้เวลาเป็นชั่วโมงตอบแน่นอนนะ เพื่อนๆไปเรียนรู้ระบบเทรดเอานะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าไอ้ M15 M30 H1 H4 มันใช้งานยังไง ไปเรียนรู้ระบบเทรดเอานะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดเนาะ ต่อไปนะครับ สิ่งที่จะต้องรู้ต่อไปคือการปิดทำกำไรทำยังไง ปิดออเดอร์ทำยังไงนะครับ ถ้าจะปิดออเดอร์ ก็มี 2 วิธี วิธีหนึ่งคือสามารถแตะตรงเส้นนี้ได้นะครับ แตะไปเลยนะครับ เพื่อไปเห็นคำว่าปิดไหม ไปกดปิดก็ได้ครับเนี่ย กดปิดได้เลย เนี่ย แล้วเพื่อนๆก็กดสีส้มได้เลยนะครับ เนี่ย ปิด ออเดอร์ sell 0.01 ที่ราคาตรงนี้ ก็จะติดลบที่ลบ 0.226 นะ จะปิดไหมก็สามารถกดปิดได้เลยหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็มาเมนูที่ 3 แล้วนะ ทีนี้เมนูที่ 3 นะครับ มันคือการซื้อขายนะครับ การซื้อขายก็กดมาเลยนะครับ การซื้อขายตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็น balance ของเรา balance คือเงินทุนที่เรามีนะครับ ตรง equity เนี่ยมันก็สามารถหาได้โดยการเอาค่าที่ติดลบตรงนี้นะครับ มาลบกับ balance หรือว่าเงินทุนที่เรามีก็คือด้านบนสุดตรงนี้นะ อย่างเช่น ตอนนี้ติดลบอยู่ที่ 0.26% นะครับ USD นะ ก็เอามาลบกับ 10.86 นะ มันก็จะเหลือที่เป็น equity นั่นเองนะครับ ส่วนหลักประกันเนี่ยมันก็คือ margin นะครับ จริงๆ ตัวนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องรู้ข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับ margin มันก็คือหลักประกันที่ถ้าสมมติว่าเราติดลบเยอะเกินนะครับ เราไม่สามารถออกออเดอร์เพิ่มได้ เพราะว่ามันเป็นหลักประกันไง ถ้าเราออกเพิ่มมันก็จะเสี่ยงที่เราจะล้างพอร์ตมันก็มีนะครับ ดังนั้นหลักประกันเนี่ยมันก็คือทำหน้าที่ที่ให้เราไม่เปิดออเดอร์เพิ่ม ให้มันขาดทุนหนักกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับก็เรารู้แล้วนะครับ หน้าตรงนี้การซื้อขายก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นั่นเอง หน้าการซื้อออเดอร์การขาดทุนการบวกการลบเนี่ยมันจะอยู่หน้านี้หมดนะ เพื่อนๆก็เวลากดซื้อเนี่ยเพื่อนๆก็มากดที่กราฟนะครับเนี่ยกด buy กด sell ก็คือกดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดซื้อกดขายกดตรงนี้สุดท้ายออเดอร์กำไรติดลบนะ มันจะมาขึ้นหน้านี้นั่นเองนะครับ หรือว่าเพื่อนจะเปิดปิดออเดอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดแตะตรงนี้ กดปิดสถานะตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าใครเปิดหลายออเดอร์นะเป็น 10 ออเดอร์เลยจะปิดพร้อมกันทั้งหมดยังไง ก็มากดที่ตรงออเดอร์ครับ กดตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดมาที่คำสั่งจำนวนมากครับ กดตรงนี้ได้เลย นะครับ กดคำสั่งจำนวนมากเนาะแล้วก็กดปิดสถานะทั้งหมดได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ อย่างต่อไปครับเมนูสุดท้ายนะครับของคลิปวิดีโอนี้นะก็จะเป็นประวัตินะครับ ซึ่งประวัติเนี่ยมันก็จะบอกกำไรขาดทุนของเรานั่นเองพอเราปิดออเดอร์นี้ทิ้งไปนะครับ ปิดนี้ทิ้งไปสุดท้ายแล้วกำไรขาดทุนมันก็จะมาขึ้นในประวัติ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกำไรขาดทุนที่เพื่อนๆกดเทรดมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนี่ยอย่างเช่นถ้ากด sell กด buy มันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยนะครับเนี่ยก็จะเป็นกำไรขาดทุนที่เพื่อนๆทำได้นั่นเองนะครับ ก็หลักๆจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะใน MT5 นะครับ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ในคำสั่งการซื้อขายหรือวิธีการใช้งานเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาสอบถามได้เลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีการใช้งานบนโทรศัพท์มือถือก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะหลักๆวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ทั้งหมด 5 หัวข้อนะครับ ลองกดเทรดแล้วก็ดูกำไรขาดทุนจริงๆก็ไม่ยากเลยนะเพื่อนก็ลองไปใช้งานดู คือในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าให้ลองกดซื้อฝึกก่อนนะครับ ฝึกกดซื้อฝึกกดขาย ฝึกการตั้งออเดอร์ SLTP ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบไปกดเทรดหาเงินนะ เพราะว่าเราก็ต้องเรียนรู้วิธีการใช้โปรแกรมของเขาก่อนนะครับ ให้มันชำนาญก่อน จากนั้นพอเราเรียนรู้ระบบเทรดได้แล้ว รู้วิธีการกดซื้อกดขายแล้ว ก็ค่อยไปเริ่มฝึกเทรดเงินจริงนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ บัญชีทดลองก่อนก็ได้นะ จะมีบัญชี demo ด้วยนะครับ สามารถเปิดบัญชีได้โดยการดูคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็แชร์วิธีการเปิดบัญชีอยู่นั่นเองสำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการวิธีการใช้ MT5 บนโทรศัพท์มือถือ ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่อง Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ